ครับผมสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างโจ๊ก Knife Maker Channel นะครับ วันนี้ก็ เอ่อ มาส่งปลังนะครับ เดี๋ยวจะส่งวันเย็นนี้เย็นวันนี้เลยเนาะปลังทั้งหมดเอ่อสิบสองเล่มนะครับอีเนบสามเล่มแล้วก็ เอ่อเนยหมุก อีกเนเนหมุกอีก หนึ่งเล่มนะ เดี๋ยวไปดูงานกันครับ ครับผมก็ <coughs> ทุกเล่มนะครับ โอนมาหมดแล้วแล้วก็มีโอนเกินมาสามท่านนะครับ เป็นที่จริงต้องสิบห้าเล่มเนาะเดี๋ยวผมทำ เสริมให้นะ เดี๋ยวทำเสริม น่าจะส่งทัน วัน น่าจะวันจันทร์ ไม่ก็วัน อาทิตย์นี่ครับ อีกสามเล่มนะ ก็ จะมี สาม ราคาเนาะ ตัวนี้เป็น เอ่อปลังธรรมดานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ด้ามไม้ประดู่ ครับ มีทั้งหลังดำแล้วก็หลังขาวเนาะ ครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้นมาอีก สองร้อยห้าสิบ เอ่อคิดค่าด้ามเนาะ เป็นด้าม ประดู่ลายเสือนะครับ ตัวนี้ สองพัน เนาะ ด้ามกระพี้เขาควายครับ ปิดตูดด้วยทองเหลือง ลูกค้า request มานะครับ อยากได้แบบนี้เนาะก็เดี๋ยวจัดให้เลยครับ อ๋อเล่มนี้ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็อีเนบอีกสามเล่ม เน็บตัวนี้เก้านิ้วนะครับเก้านิ้วครับ ด้ามกระพี้เขาควายติดหมอกเนาะ สันมีด ครับ มีสามเล่มนะครับ แล้วก็โอนมาแล้ว หนึ่งเล่ม สองเล่มรอ ติดต่อกลับมาอยู่เนาะ ก็จะเป็น เน เนยเนเนยหมุกหรือเนตหมุกเนี่ยครับมันออกเสียงไม่เหมือนกันมันเป็น bushcraft ชนิดหนึ่งเนาะ มันเป็นมีดแคมป์ครับเป็น bushcraft เอ่อเรียกง่ายๆก็คือหัวบัวเนาะ หัวมันเป็นบัวนะครับเหมือนบัวบัวตูมครับ เขาเรียกหัวบัวดีกว่าเนาะ ชื่อภาษาอังกฤษผมออกเสียงยากครับ ก็เรียกเป็นหัวบัวนะครับ เอ่อใบมีดค่อนข้างบางเนาะ ตัวนี้เป็นงานแคมป์ครับใบมีดจะค่อนข้างบางครับตรงนี้สามมิล ไล่มาสี่มิลห้ามิลสี่มิลประมาณสี่มิลครึ่งนะครับตรงนี้แล้วก็ ไล่ไปท้ายด้วยไล่ท้าย ครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับใบมีดแปดนิ้วไม่ถึงเก้านะครับใบมีดแปดนิ้วครึ่งครับ ตัวนี้ด้าม ไม้หมดเลยใช้เป็นไม้ติดหมอกแทน ก็ลดราคาลงมาครับเหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเนาะ เดี๋ยวจะทำออกมาอยู่นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปมีดทรงนี้แหละ มีผมทำตัวใหญ่ด้วยนะสิบสองนิ้วก็มี แต่ตัวนั้นเป็นด้ามกันนะครับเพราะว่า มันหนักนะ มีสองเล่มนะครับเป็นด้ามติดตูดครับ ก็ มีช่างโจ๊กนะครับค่อนข้างจะใส่ใจในรายละเอียด เล็กๆน้อยๆเนาะ ความ เรียบ ของใบมีดนะครับ การเข้าด้ามที่ค่อนข้างจะสนิทนะไม่โหวมากครับไม่เปลืองกาวนะครับมีหมุดทุกตัว มีหมุด ยึดกันนะครับทุกตัวตัวนี้ด้ามหกนิ้วครับ ครับ ก็ ด้วย ความใส่ใจในงานนะครับ งานเลยช้าเนาะช้าหน่อยแต่ว่าออกมาทีละเยอะๆนะครับ เดือน เนี่ยที่ผ่านมาก็ยี่สิบแปดเล่มนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเล่มนะครับทั้งหมดแล้วก็เลื่อยอีกเลื่อยขุด เอ่อ ล่องกันอีก ลูกกันอีกหกเล่มนะเดือนนี้ทำงานมีดเยอะมากเลยครับ ก็เดือน เมษานี่นะเมษานี่ก็จะทำ ก็จะเก็บปลาลังอีกสักชุดนะครับแล้วก็จะมีมีดพวกงานแพงนะครับพวกโบวี่เอ่อ full tang นะโบวี่ full tang มีกาดนะครับ แล้วก็เอ่อ อีเนป full tang นะครับปลัง เอ่อปลัง full tang เอ่ออะไรอีก กุลขานะครับหรือว่าคูคุรีนะครับ ก็จะมาแซมนิดหน่อยนะ จะให้เสร็จภายใน พฤษภานี้นะครับ ก็หลังจากพฤษภาก็จะ หลังจากพฤษภาก็จะเปิดงานใหม่นะมิถุนาผมจะเปิดงานรับงานใหม่เนาะ เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะบอก กันนะครับการหลักการการ สั่งงานเนาะเดี๋ยวจะคุยกันในในคลิปของเดือน มิถุนาเนาะ ตัวนี้เป็นปลังธรรมดานะครับด้าม มาดูลายเนาะจะมีลาย นิดนึงนะครับก็ค่อนข้างใช้ได้ครับ เอ่อด้ามจะขัดไม่มันนะครับจะมีลายขัดอยู่นะครับเพื่อทำไมเวลาไปใช้งานมันจะไม่ไม่ลื่นนะ มันจะมีความสากนิดๆนะครับ ผมจะไม่ขัดให้มันเรียบมากเนาะ มันจะมีรอยสากของของลายขัดอยู่นะครับ บางคนมองว่ามันไม่สวยแต่ว่าการใช้งานมันใช้ดีนะมันมันจะไม่หลุดมือนะครับ สิบสองเล่มนะครับส่งวันนี้เนาะส่งวันเย็นตอนเย็นวันนี้ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเอ่อท่านท่านที่โอนเกินมาสามท่านเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ เอ่อภายในอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นงานเลยเดี๋ยวเราส่งมีดเสร็จแล้วก็จะจะขึ้นงานให้นะครับประมาณสองวันน่าจะเสร็จเนาะ ใช้ทุกทำงานทุกวันนะครับทำ ทำทุกวันแล้วก็ วันอาทิตย์เมื่อกี้ก็ที่บ้านมีงานศพนะครับ ก็ น้องน้องชายของเมียนะครับประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ งานศพก็เสร็จไปแล้วครับแล้วก็ มามาเก็บงานนะครับเลยช้าไปประมาณสองวันสามวันนะช้าประมาณสามวันครับ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่ามันเอ่อ สุวิสัยจริงๆเนาะต้องขออภัยกันด้วยครับ ก็ งานทุกเล่มนะครับ โจ้ทำด้วยความตั้งใจเนาะทำเต็มที่ ทำเพื่อ เอ่อ ให้แบ่งปันให้ทุกทุกทุกคนนะครับเอาไปใช้กันเนาะ จะเห็น ในความตั้งใจนะครับความ ปราณีตเนาะในในงานครับซึ่ง สมัยก่อนนะช่างโจ๊กไม่ได้ขายราคานี้นะต้องขอสารภาพนะครับว่าช่างโจ๊กไม่ได้ขายราคานี้นะ ช่างโจ๊กขาย หลัก สองพัน สามพัน ขึ้นนะครับ แพงสุดก็ แปดเก้าพัน นะ ก็ด้วยเศรษฐกิจนะครับมันมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเนาะ เราต้องยอมนะครับลดราคาลงมา แล้วก็งานที่ละเอียดไม่มากนักนะแต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับ การตีนะครับฝีค้อนนะครับ ไล่ ให้มันเรียบนะครับความบางนะ บางตั้งแต่ สันโคนสันนะครับสันมีดนะจนถึงปลายมีดนะครับจะเห็นว่า มันไล่ระดับกันสวยเนาะ กึ่งกึ่ง convex ครับไม่ได้บีจ๋าเพราะว่าเป็นมีดใช้งานเนาะ มีดใช้งานต้องต้องต้องการค่อนข้างจะ คล่องแคล่วเนาะ ไม่บางไม่บางมากไม่หนามากนะครับเหมาะสำหรับการฟันการใช้งานได้ดีนะครับ ทุกเล่มนะจะถูกจะแพงนะครับใบมีดช่างโจ๊กเหมือนกันหมดนะอบชุบเหมือนกันทุกอย่างครับผิดกันแค่ด้ามนะครับ ผิดกันแค่ด้ามนะ ด้ามที่วัสดุนะครับวัสดุมันต่างกันราคามันต่างกันนะครับ ตัวนี้กระพี้เขาควายนะครับจะเห็นว่ามันสวยนะมันดำแล้วก็มีลายครับตัวนี้เป็นประดู่ลายประดู่แดงนะครับ ก็ไม่น่าเกลียดนะ บอกเลยว่าไม่น่าเกลียดความคงทนเนี่ย พอๆกันนะครับ ความเหนียวความการใช้งานนะ มีดปลังครับออกแบบมาเพื่อฟันนะ เป็นมีดที่ค่อนข้างจะตัวท็อปของช่างโจ๊กเลยเพื่อ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะนิยมมากขนาดนี้นะครับก็ เกินความคาดหมายนะสำหรับในงานปลังนะ ก็ จะเห็นความ ใส่ใจนะครับในงานทุกชิ้นเนาะ ครับ เนี่ยความเรียบนะ เรียบของสันนะครับไปถึงด้ามเลยนะ ก็น่าจะจบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวช่างโจ๊กจะส่งมอบ มีด ชุดนี้นะครับเย็นนี้นะเดี๋ยวแพ็คก่อนนะครับ แล้วก็ ช่างโจ๊กยังไม่ได้เปิดรับงานนะครับเปิดรับงานเดือนมิถุนายนนะเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งทางคลิปทาง YouTube นะครับ ก็ ช่างโจ๊ก Knife maker สวัสดีครับ